เอา
นึ่งปลาจ้ะพี่น้องสุกแล้ว สิมากินข้าวกันเด้อบาดนี้ ฮ้อนฮ้อน นึ่งปลาจ้ะนี่ผักกวางตุ้ง จ้ะ ตะเพียนไข่นะคะพี่น้องเด้อ ปลาตะเพียนไข่ใส่บักหุ่ง ใส่บักหุ่งจ้ะพี่น้อง ตะเพียนไข่ กับปลาล่าง มาจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันนะ เอาแม่กินเลย ตำแจ่ว ปลาตะเพียนจ้ะ เตียมาเตียอ้อมไก่มา อันนี้อ้อมไก่จ้ะพี่น้องอ้อมไก่อ่ะแม่กินเลย เอาต้มจับฉ่ายเขาดิ
อยู่ในหม้ออุ่นแล้ว
บ่เอาก็ได้ดอกละทีไม่เอาก็ได้ เอาเดี๋ยวเอาออกให้ นี่เด้อ ยื้อเอาผักอะ เอาเลยบาดนี้ที่แม่กินท้องๆมัน สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันบาดนี้มาข้าวเลยดี
มาลูกหลานเลย เอาน้ำกัน หนึ่งปลา
ตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วพริก มาเด้อช้างกินข้าว มันค้าบ่ค้าถอดออกก่อนก็ได้ อันนี้อ้อมหยังอ้อมไก่หรืออ้อมหมู ไอ้เนี่ยป้อนถือกล่อง <laughs> เนี่ยป้อนถือกล่อง ถึงนู้นนี่พักที่เอา
จะได้ตีเมาหัว
ผ่าไว้ออก
ข้าวบ่
หนึ่งปลาที่กินข้าวเจ้าอีหยัง
ย่านพาเด้อ
เอาแม่ เอาอาจารย์มา มันฮ้อนเด้อ ก็นั่น ออกจากไฟใหม่ๆ ฮ้อน
ซ้อนตักเด้อ
ตัวนี้ อันนี้ลงแล้วนี่ ไปทางอันมันทุ่งมนเด้อเนี่ยเด้อ
มาหยัง
อ้นดูติ
มื้อแรกแซ่บขนาด มื้อนี้ไปแล้วมันทุ่งมน ปลาตะเพียนใหญ่จ้ะพี่น้อง คุยเอาแจ่วจะจ้ำ
ด้วย
จ้ำแล้วมันจาง มันจืดไหมอะ
คุยวันนี้แม่เนาะ
มันบังคับคนอื่นคุยอย่างใดกับเขามากับคุย
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง